เล่นมาตั้งนานก็ไม่โหดสักที เติม Robux ดีแม่งเลยไหมเนี่ย อีซุปเปอร์ไซยา อีโหมดสัตว์หางก็มี คุณจะใช้ชีวิตได้อย่างง่ายขึ้นเมื่อเติม Robux กับร้าน LAWABUX สนใจซื้อลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ครับ
Robux หมดโอ้ยเติมร้านไหนดีล่ะครับเนี่ย
มีอะไรให้ช่วยไหมดัมมี่อยากเติม Robux กันเหรอ งั้นต้องเติมร้าน ElitezShop เติมบนเว็บไซต์ง่ายๆ สะดวกสบาย สนใจซื้อลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ครับ เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมน้องๆทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่พี่กันอีกแล้วนะครับผมในเบดวิวนะครับผมรายการแห่งความชั่วร้าย วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map Extraordinary Adventure นะครับ <laughs> กูชอบออกเสียงผิดทุกทีเลยนะครับแบบนี้นะมันอ่านมันอ่านออกออกเสียงยากอ่ะคุณผู้ชมครับ Extraordinary Adventure ใช่ไหมเออโอเคคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวสลับแบบนี้วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับให้คุณผู้ชมดูนะครับแบบเห็นกันจะๆเลยนะครับการวิวัฒนาการการอัปเกรดร่างของสแตนใน map นี้ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาให้คุณผู้ชมนะครับได้ดูสายการพัฒนาของ Made With Sins กับ Made in Medieval นะครับก็ทั้งสองตัวนี้นะครับก็จะเป็นการพัฒนาสายมาจาก Made in Heaven อีกทีนึงนะครับซึ่งก่อนที่มันจะมาเป็น Made in Heaven เนี่ยมันต้องทำอะไรมาก่อนหรือเปล่าคุณผู้ชมครับใช่แล้วครับแน่นอนครับผมก่อนที่จะเป็น Made in Heaven เราต้องใช้เจ้าตัวนี้ก่อนครับผมนี่ครับเจ้าตัวนี้ชื่อว่า White Snake นะครับเป็นสแตนที่หายากค่อนข้างที่จะหายากนะเป็นสแตนร่างแรกเลยนะครับซึ่งมันจะ drop จากธนูนะครับเป็นธนูพิเศษนะครับซึ่งเราจะต้องหาในบริเวณรอบๆทั่ว map นี่แหละกว่าเราจะได้มานี่ก็โอ้โหใช้ความพยายามกันพอสมควรแหละคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้น้องเขาได้อ่า White Snake มาสองตัวนะครับซึ่งเราจะทำให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับว่าไอ้เจ้า Made in Heaven เนี่ยมันจะไปได้สองสายสายไหนบ้าง แล้วก็หน้าตาเป็นยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวนี้เราจะเริ่มกันที่อ่า Made With Sins ก่อนแล้วกันนะครับโดยที่พี่จะเป็นคนกลายร่างนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะบอกน้องเขาก่อนนะครับว่าให้ส่งวัตถุดิบมานะครับตอนนี้นะครับวัตถุดิบที่พี่ไม่มีเลยนะครับก็ให้น้องเขาส่งมาให้ก่อนนะก็อย่างแรกเลยก็คือเราต้องทำให้เจ้าอ่า White Snake นะครับกลายเป็น C Moon ซะก่อนซึ่ง C C Moon เนี่ยวิธีการทำก็คือต้องเอา White Snake โดยการใช้ ดี โอ Diary นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะให้น้องเขาส่ง ดี โอ Diary ให้นะครับโอเค โอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมได้ ดี โอ Diary มาแล้วนะครับนี่ครับน้องก็ส่งมาให้แล้วนะก็เดี๋ยวนะครับผมจะทำการกดใช้นะครับแล้วมันก็จะกลายร่างเป็นซีมูนนั่นเองนะครับมาดูไปพร้อมกันเลยครับผมตอนกลายร่างนี่แหละ
必要なものは私のスタンドである。
นี่ระเบิดเวลา <laughs> ไม่ใช่
シームーン。
นี่ชีมูนนะครับนี่ครับซีมูนก็จะมีพลังเกี่ยวกับเรื่องแรงโน้มถ่วงคุณผู้ชมครับคือค่อนข้างที่จะเกลียนใช้ได้ นี่ใช้แล้วครับ นี่คุณผู้ชมครับเห็นไหมก็จะเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วง เนี่ยคือเราจะลอยบนอากาศแบบ <laughs> แบบแรงโน้มถ่วงคุณผู้ชมครับ คือยังไงปกติเพื่อนมันต้องติดด้วยหรือเปล่าหรือว่าพี่ เอ๊ะเห็นไหมตอนเรากระโดดมันก็จะเป็นแรงโน้มถ่วงคุณผู้ชมครับนี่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 ติดแล้วติดแล้ว แล้วเพื่อนล่ะเพื่อนเพื่อนจะเป็นแรงโน้มถ่วงด้วยหรือเปล่า ไม่นี่โอเคคุณผู้ชมครับน่าจะเพียงเท่านี้นะครับเรื่องของซีมูนพี่ก็ไม่ได้รู้อะไรมากนะครับต้องขออภัยด้วยนะโอเคถัดจากซีมูนนะครับ ถัดจากซีมูนก็จะเป็นสแตน Made in Heaven นั่นเองนะครับวิธีการทำให้ซีมูนเป็น Made in Heaven ก็คือต้องใช้ Dio Diary อีกเช่นกันนะครับโอเคโอเคคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะให้น้องก็ส่ง Dio Diary มาให้อีกอีกเล่มหนึ่งนะครับทำให้เราเนี่ยกลายร่างเป็น Made in Heaven ได้นั่นเองดูให้ดีคุณผู้ชมครับห้ามกระพริบตา Made
必要なものは
นี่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 
私のスタンドである。
เอาแล้ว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  เรียบร้อยคุณผู้ชมครับ อ่า กลายร่างเป็น
メイドインヘブン。
นี่ Made in Heaven มาแล้วครับผมคุณผู้ชมครับสุดยอดไหมนี่แหละคือ Made in Heaven นะครับคุณผู้ชมครับอ่า Made in Heaven ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่ม speed อะไรแบบนี้การเร่งเวลาใช่ไหมเกี่ยวกับนั่นแหละแต่ว่ามันมันจะไม่ได้ reset จักรวาลเหมือนใน Abyssal Day คุณผู้ชมครับมันจะ มันจะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องอะไรพวกนี้เรื่องเกี่ยวกับการเร่งการเร่งความเร็วของตัวเองคุณผู้ชมครับ มันจะเร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวพี่ขอลองดูก่อนแล้วกัน เอ้า
時は動き出す。
นี่สลายการหยุดเวลาเป็นไงนี่แหละคือความสามารถที่แท้ทรูนะครับ <laughs> พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า skill มันประมาณยังไงนี่แต่ว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย skill นี้คือเร่งเร่งเวลาคุณผู้ชมครับอ่าเห็นไหม คือมันเร่งเวลาแล้วเราจะเดินไวมากนะครับ คือเราเดินไวอยู่คนเดียวคนอื่นไม่ได้ไวเท่าเราหรอกเห็นไหมอันนี้คือ skill ที่ใช้ในการเล่นค่อนข้างที่จะดีนะครับเรื่องความเร็วของมันนะครับ อันนี้ปลาอะไรปลาอะไรไม่รู้นะครับโอเคเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Made in Heaven ต่อมาคุณผู้ชมครับเราจะกลายร่างเป็นอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับขั้นนี้บอกเลยว่าหายากมากสำหรับเจ้าตัว หนังสือนะครับหนังสืออาจจะหาไม่ยากเท่าไหร่อาจจะปานกลางระดับปานกลางแต่ว่าเจ้า White Snake ตั้งแต่ร่างแรกเนี่ยคือมันหายากมันหายากตั้งแต่ร่างแรกแล้วคุณผู้ชมครับนั่นแหละ <laughs> ซึ่งกว่าจะได้เห็นร่างนี้กันก็ต้องผ่านอะไรกันมาเยอะพอใช้ได้คุณผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวพี่จะให้น้องเขาส่งบัตรไดอารี่มาให้พี่นะครับนี่คือร่างต่อไปคุณผู้ชมครับมันจะแบ่งได้สองสายนะครับสายแรกจะเป็นสายอ่า Made with Sin นะครับเป็นร่างอ่าตัวม้าสีแดงนั่นเองนะเป็นตัวสีแดงทั้งตัวเลยแล้วก็อีกร่างหนึ่งนะครับคือ Made in Medieval นะครับก็จะเป็นเป็นร่างเกาะเออเป็นร่างร่างปราสาทเดี๋ยวพี่จะให้น้องก็ส่งอ่าบัตรไดอารี่ให้เลยแล้วกันนะครับบัตรโอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้พี่ได้บัตรไดอารี่มาอยู่ในมือแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ครับเป็นเล่มสีแดงๆนะครับเห็นไหมเนี่ย ดำแดงคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะทำการใช้นะครับ เจ้า Made in Heaven ของพี่ก็จะกลายร่างเป็น Made with Sin นั่นเอง นี่ระเบิดเวลา นี่เป็นไงคุณผู้ชมครับ นี่แหละ พี่ได้ยินมีน้องในอ่าไม่ใช่พี่ได้ยิน พี่เห็น <laughs> มีน้องคอมเมนต์มาในคลิปที่แล้วว่า พี่ครับช่วยรีวิวไอ้ตัวนี้หน่อย นั่นแหละก็คือคล้ายๆกับสาย Devil เหมือนของพี่เลยเห็นไหมก็คล้ายๆคุณผู้ชมครับเห็นไหมเออ คล้ายๆ Devil World เลยคุณผู้ชมครับก็คือร่างมันจะเป็นสีแดงแล้วก็มีเขาคุณผู้ชมครับเนี่ยคือคือดีมาก เอ้แล้วตอนวิ่งคุณผู้ชมครับโอ้โหวิ่งโคตรไวเลยยัดแค่นี่แหละคือความสามารถของ Made With Sins คุณผู้ชมครับโอ้โหใครที่ เอฟ ซี ตัวนี้นะครับ ก็หากันมาจับจองให้ได้นะไวสเน็กคุณผู้ชมครับโอ้ดูดิพี่เดินจากท้าย map จนมาตรงเนี้ย <laughs> โคตรเกลียด นี่คือ skill R skill E ก็ต่อยนะครับ เหมือนกันนะครับส่วน skill T ประมาณนี้อ่ะต่อยหนักต่อยเบาต่อยใหญ่ว่าไป skill G ก็จะแบบนี้นะครับเออเป็น Made in Heaven สีแดงสาย Devil นะครับผู้ชมครับ ก็คืออะไรก็ตามที่ใช้ด้วย Blood Diary เนี่ยมันจะกลายออกแนวปีศาจนะครับ แนวแบบ demon demon devil ไปเลยผู้ชมครับเออคล้ายๆกับ Devil World ตัวของพี่เลยนะ อันนี้คือ ultimate ครับผู้ชมครับอ่ะเป็นอะไร เป็นอะไรไม่รู้ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับ skill ultimate นะครับ เกี่ยวกับเวลาปะสลายการตัดเวลาปะพี่ก็ไม่รู้นะเอ้ย skill V อ่ะ skill V ก็ใช้ในการ blink นั่นเองนะครับ เนี่ย เป็นการ blink ระยะสั้น ๆ ได้อ่ะโอเคเลยนะปึ๊บ skill J ล่ะมีไหมไม่มีครับผมใช้ V ในการ blink นั่นเองนะครับ นี่คือ Made with Sin อ้ชอบ skill นี้มากผู้ชมครับนี่ <laughs> คือดีอ่ะ skill เนี้ยเนี่ยเนี่ยคือใช้ในการเกรียนคนได้นะ บอกเลยนะ เพราะว่าผมเคยโดนเกรียนมาแล้วกับตัวนี้แหละคุณผู้ชมครับแม่ดูดิวิ่งเร็ว แล้วก็ไล่ต่อยนะครับยับยับโอเค ตัวต่อมาคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวเราจะไปอีกสายหนึ่งเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Made in Medieval นะครับโอเค ไปลุยกันเลยอ่ะโอเค คุณผู้ชมครับก็มาตัวต่อมาเลยแล้วกันนะครับสำหรับอ่าซีมูน Made in Heaven แล้วก็ Made in Medieval นะครับโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพี่จะให้น้องเขาส่ง D O Diary มาเหมือนเดิมนะครับ D O อ่ะพิมพ์ <laughs> สั้นๆเลย D O เดี๋ยวน้องเขาก็จะส่งมานะครับ รู้เรื่องนะครับรู้เรื่องนะพิมพ์แค่นี้ก็รู้เรื่อง <laughs> เห็นไหมเนี่ยมาแล้วผม D O Diary นะครับ เรียบร้อยครับ
必要なもの
กายร่างก่อนครับ
は私のスタンドである。
คือตอนกายร่างนี่สะใจมาก ตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะ คือไม่ว่าจะกลายร่างตัวไหนก็ตาม แต่เวลาเราใช้ของนี่คือแบบมันสุดยอดอ่ะ ความรู้สึกมันเหมือนว่าเหมือนเราได้ดูการ์ตูนอีกรอบอะไรประมาณนี้มันกลายร่างนะครับคุณผู้ชมครับ โอเค
シームーン。
ซีมูนก็มานะครับซีมูนก็มา โอเค ดี โอ อีกรอบนึง จัดไป อ่ะ ก็จะกลายเป็น Made in Heaven
必要なものは私のスタンドである。
อืม เรียบร้อยครับ มา Made in Heaven เสร็จแล้วคุณผู้ชมครับ ทีนี้ไอเทมต่อไปที่จะทำให้กลายร่างกลายเป็นอ่า Made in Medieval Time คุณผู้ชมครับ อันนี้คือชื่อเต็มของมันนะ Made in Medieval Time นะครับ ก็คุณผู้ชมต้องใช้ Mini Castle นะครับ Mini Castle ก็หาที่ค่อนข้างที่จะถามว่ายากไหมก็ยากยากนิดนึงนะครับ ยากนิดนึงนี่ครับ จะเป็นคล้ายๆว่าเป็นล้อรถถังอะไรประมาณนี้ <laughs> เราก็จะกดใช้นะครับ Made in Medieval Time เป็นไง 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 ก็จะออกแนวอัศวินคุณผู้ชมครับ เออ ออกแนวอัศวินโต๊ะกลมอัศวินแห่งอะไรสักอย่าง <laughs> ช่างมันคุณผู้ชมครับ แต่ว่าร่างมันเท่มากนะครับ คือมันเท่คนละแบบคนละแนวเว้ยคุณผู้ชมครับเนี่ยลองดูให้ดีนะ อันนี้คือ Made With Sin สีแดงนะครับ เป็น Devil นะครับ ปีศาจขี่ม้าอะไรประมาณนี้ ส่วนอันนี้เป็นอัศวินคุณผู้ชมครับ เป็นสายตรงข้ามนะครับ อัศวินอาเธอร์นะครับคุณผู้ชมครับดูดิ แล้วก็ถือดาบโคตรเท่นะครับ นี่เห็นไหม ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองดู skill กันเลยแล้วกันนะครับ skill E นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอต่อยปุ๊บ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  damage ก็สามกว่าๆนะครับ ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับ skill R ล่ะ ปั๊บ อ่ะสามสิบสาม โอ้ ก็ใช้ได้นะ เออ โดนต่อยกลับ จบละ skill T ครับผม อ่ะ ประมาณนี้ skill S อ่ะ skill S ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของความเร็วเหมือนกันคุณผู้ชมครับ อ่ะ ความเร็วในการเคลื่อนที่อะไรประมาณนี้ เห็นไหมเนี่ย ดูดิ อ่า ส่วนความแตกต่างนะครับ ระหว่าง Made with Made in Medieval Time นะครับ กับ อ่า Made with Sin พี่คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของ damage กับเกราะป้องกันนะครับ เจ้าตัวปราสาทเนี่ยนะ <laughs> ขอเรียกสั้นๆแล้วกัน เจ้าตัวปราสาทเนี่ย มันจะออกแนวถึกซะมากกว่าพี่ว่านะ ส่วนเจ้า ส่วนเจ้าตัวสีแดงอ่ะ Made with Sin อ่ะ มันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของ damage damage อาจจะจัดจ้านมากกว่านะครับ อ่ะ skill F ล่ะ skill F คืออะไร skill F คืออะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ พี่ก็ไม่ไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับ Made in Heaven สักเท่าไหร่หรอกว่า skill มันทำอะไรนะครับ skill Ultimate นะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปลองเล่นกันอีกทีนึงนะครับ ว่ามันทำอะไรได้ โอเค เอ่อ skill อะไรได้อีกอะ V นะครับ V ก็จะเป็นการ blink ระยะไกลเหมือนกันนะครับ โอเค ความแตกต่างของมันน่าจะอยู่ที่เรื่องของพลังโจมตีกับพลังป้องกันนั่นแหละ เหมือนที่เหมือนที่พี่บอกกันแหละคุณผู้ชมครับ อ่ะโอ้อันนี้พิเศษหน่อย พิเศษกว่าร่างแดง กด G แล้วจะมีเสียงเพลงออกมาด้วย เสียงเพลงจะประมาณว่าเหมือนเฉลิมฉลองให้กับกับการออกรบที่การออกรบที่ชนะมาใหม่ๆนะครับ ส่วนสีแดงก็จะมีเสียงเพลงแบบเบาๆนิดนึง โอเคคุณผู้ชมครับ อ่า เดี๋ยวให้น้องเขาต่อยพี่ดูแล้วกันนะ เจ็ดสิบเจ็ด คุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้เขาต่อยผมมา เจ็ดสิบเจ็ด อ่ะ ผมต่อยเขาเข้าที สามสิบสาม คุณผู้ชมครับเห็นไหม มันแตกต่างกันเรื่องของ damage จริงๆด้วยนะครับ อ่ะ คุณผู้ชมดูเขาต่อยผมนะ อ่า โอ้โห อัน อันนั้นน่าจะเป็น skill R skill T เลยนะครับ เมื่อกี้โคตรแรงนะครับ อ่ะ เฮ้ย เขา heal ได้ด้วย อ่า เราก็ heal ได้นะครับ เออ อันนี้พี่ลืมไปเลยนะครับ Made in Heaven ก็สามารถ heal ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ สามจุดสองห้า นะครับ เราทำ damage ใส่ Made With Sins นะครับ เดี๋ยวให้ Made With Sins ต่อยใส่พี่ดูนะ โอ้โห คุณผู้ชมครับ เก้าจุดหกห้า <laughs> เห็นหรือเปล่าคุณผู้ชมครับ คือ damage มันต่างกันมากมายก่ายกองนะครับ โอ้โห เจ้า Made With Sins นะครับ damage แรงกว่านะครับ ส่วนเจ้า Made in Medieval นะครับ น่าจะ น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของพลังป้องกันแหละ แต่ว่าเราเรามองไม่เห็นไงเรื่องของพลังป้องกันว่ามันถึกหรือมันอะไรหรือเปล่า ต้องไปลองเวลาในสู้ พี วี พี จริงๆอ่ะ เออ มันถึงจะรู้นะครับว่าเราถึกขึ้นอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับ คุณผู้ชมครับนะ ก็ประมาณนี้ครับผม คุณผู้ชมครับ โอเค คุณผู้ชมครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ก็ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ หรือว่าเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมนะครับ ในการพัฒนาร่างนะครับ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พี่ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ อยากดูอะไรเกี่ยวกับ map Extraordinary Adventure นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อยากดูตัวอะไรสายพัฒนาอะไร คอมเมนต์บอกมาเลยครับผม เดี๋ยวพี่จะไปหามาทำให้นะครับ ช่วงนี้ก็ติดแบบนี้อยู่ด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าผม bye bye จ้า วู้ฮู้ อันตีอีกรอบนี้คืออะไรวะ <laughs> เฮ้ย รู้สึกว่าเราจะกระโดดสูงขึ้นนะเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องแรงโน้มถ่วงหรือเปล่า <laughs> กระโดดสูงขึ้นจริงๆนะเนี่ย ไม่รู้ดิ